ค่อยเคี้ยวดิ ช้าๆ อะไรอ่ะแค่นี้ก็แอบมาทุกคนเห็นไหมเนี่ย แอบมาแม่โอ๋ขนาดเอาหน้าบังนะก็แอบมา อะไรอ่ะขึ้นบ้านกันดีกว่าไปเถอะจะกินอะไรตลอดเว ฮะ อะไรเนี่ยก็ให้ไปแล้วเมื่อกี้เนี้ย โอ้พาเพลินนี่พอเลยไปขึ้นบ้านเลยขึ้นบ้านไปเตรียมตัวขึ้นบ้านไปฉี่ซะโอเคนะถืออยู่ได้เอาไป จะต้องมีผลงาน จะต้องมีงานมีหน้า <laughs> ได้หน้าเอาไป แม่ <laughs> แย่งแม่โอ๋จนเกือบล้มตอนเปิดเข้าประตู ไปเลย มาทางนี้สิจะไปทำไมห้องพระล่ะ มา อ้าว ไปลุงเล็กเขาไม่อยู่ไม่ต้องสารแหน่พองเข้าไป รอตรงนั้นนะให้แม่เช็ดตัวก่อนเอาค่ะขอ อึ๊บ รอตรงนั้น